ดีครับพี่น้องครับพบกับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ เวลา 10 โมง 18 นาทีครับ ระยะทางเหลืออีก 3 กิโลครับพี่น้องครับ เอ้ย 2 กิโล เครื่อง 3 นาทีโอ้ยบอกกับบ่ถึงขออภัยพี่น้องทุกท่านครับ ตรงนี้จะห่างจากอำเภอไก่บ่บุ มื้อแรกครับ บ้านเรา เล่าล้อ โรงเรียนชุมชนบ้านเราล้อครับ บ้านเราล้อ ตำบล ยังเหรอ
ตำบลเหล่าล้อ
ตำบลเราล้อ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไกลสิฮอดหน้างานแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ตั้ง GPS ไปที่บ้านเราล้อครับ เออ หมู่บ้านครับ แต่ว่าเราเล่นอยู่โรงเรียนครับอีพอการใช้เราไปฮอดแล้ว เราก็เดินทางมาตามกระเยิมนะครับ เพราะว่าเราขับรถเร็วไม่เป็นนะครับ โดยความที่เราค่อยๆขับไปค่อยไปค่อยมาพี่น้องก็ฮอดคือเก่า เออเราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ฮัลโหลอันนี้ชื่อว่าอะไร บ้านเราล่อน้อย โอ้บ้านเราล่อน้อย บ้านนี้ล่อน้อยครับ บ้านนั่นน่ะต้องล่อใหญ่แน่นอน เพราะมีหน่อยกับใหญ่ท่านละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นหลังคาโรงเรียนใช่ไหม เอาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าข่อยสิหางานพอบ่เอา เออ
คือโรงเรียนศรีสมเด็จ
ฮะ
ยิมพัฒนาวิทยา
โรงเรียนศรีสมเด็จ มันอยู่ในอำเภอตินี่ บ่
บ่อยู่ในตำบล
บ้านตำบลติ ว่าข้างหน้านี่บ่โรงเรียนก็ได้ โรงเรียนศรีสมเด็จ พิพัฒนาวิทย์นี่บ่ ใช่ไหม
โอ้โหโรงเรียนนี่มีจากโรงเรียน
เอา นี่ ตอนไหนเนาะ ทีมงานอันนี้เฮากันบ่รู้เรื่องอิหยังคือกันเลย
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เขียนนี่เขาเจ้าเขียน
เออเอา ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เฮาก็บ่ฮู้จักกันล่ะ
ถ้าไปเห็นของกันใช่ก็แสดงว่าแม่น
แล้วต้องไปทางใดล่ะ เพิ่นบ่ได้บอกชื่อโรงเรียนติเพิ่นให้การใจในคลิป อุ้ยเห็นแล้ว เห็นอันร้านค้าร้านขายแล้ว โอเค โอเคเห็นร้านค้าแล้ว เห็นร้านค้าแล้ว ต้องใส่แน่ๆเลย
ได้แล้ว
เออก็ร้านค้าทวนๆอยู่นี่ก็สิแม่นตัว หาทางเข้าเป็นหยัง
อันนี้แล้วรถคันนี้ล่ะที่รถพยาแช่ไทยนี่
เขียนที่วัดป่ากรุง โอเคครับ โรงเรียน อนุบาล
ศรีสมเด็จ
เมียงศรีสมเด็จเอามันเข้าว่าได้ติ
ไม่ขอทางไหน ข้างหน้ามีสองทางเปล่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เออเอาเนี่ย มันงานอะไรล่ะ โอ้ ทางไปสารคามไปทางนี้
ไม่ไหวนะ
เออเอาทางเขาพี่ หาทางเขาเอา โอ้เพิ่นแอมสังกะสีไว้แล้วเนาะนี่เนาะ เฮาเล่นอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จครับพี่น้องครับ นี่เห็นรถแอดมินแล้ว อ๋อร้านขายยาก็มีนะอยู่ใกล้
พอดีเราซื้อหนังสือยาย
ๆผู้ใดอยากกินปุ๋ยก็มีนะครับ
ปุ๋ยบอกว่าพอดีเสียหนังสือปุ๋ย
ทีมงานเราก็มาครบแล้วแต่เรามาหลงทาง เสียเวลาลงคณะเสียกันไปดีแล้วครับ อันนี้ก็เป็นรถแอดมินครับมาถึงแล้วรถพี่ฮอตตี้ทวีศักดิ์ อหย่างสี่นิ้วอหย่าง บ่ นึกว่ามันอีหยัง
เขาบอกทางอัน โอ้ยนี่ละเออนี่ละ
โอ้ เพิ่น เห็นว่าเพิ่นออกรถใหม่อ่ะโอ้คักคักคักมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
บอกว่าใช่รถจอดใส่บ่เห็นว่ารถจอดในอาคารเธอเลย
เอาตินี่เรามาแล้วนะ เดี๋ยวไปหุ้มนี่ก่อน
พอกันใช่บ่
ก็เป็นตะลมดีแท้ ถอยก่อนอันตราย โอ้ยมาก็ยังมานั่ง ขวางทางให้ มันสิเหยียบตายได้เอาเอ้ย อุ้ยก็เป็นตะลมแต่
ลมแล้ว
อันตรายเด้อนี่จอดบ่ได้เลยนี่ เอาจอดร่มไว้ก่อน ไปพี่น้องครับลงจากรถนะครับบัดนี้ เปิดมันหน่อยเนี่ยละรถอ่ะ หม้องนี้คือเป็นตะลมดีแต่พี่น้อง นี่ครับหม้องเล่นเฮามื้อแลง พื้นที่กว้างขวางครับ
เพิ่นสร้างไห้เด้อค่อยเอามาตากเองว่าซั่น
นี่ว่ะ หม้องพู้นมีหม้องนอนบ่ข้างในไหม ข้างในอาคารมีหม้องนอนอยู่บ่ โอ้เป้อ เป้อน่ารัก เป้อน่ารัก โอ้ เพิ่นออกรถใหม่
ออกแล้วมาออกข้าน้อยแล้ว สีรถก็งาม งามงามครับงาม
ป๊าดโธ่
นี่ครับมาอยู่สาวน้อยนี่ครับ
นี่แหละครับ
ถ้าตั้งใจคิดดีทำดีกับสุขุคน โดยเฉพาะอันนี้ความเชื่อส่วนตัวแล้วกับอีหลา
แม่น
อันนี้กับอีหลาเด้อ นี่แหละ ได้
เอาก็ยังมาพอ มื้อนั้น
15 เปอร์เซ็นต์
ป๊าด คือว่าดาวสูงนี่นี่
เออ ก็มาอยู่สอนกันเก็บเงินกำนี่ล่ะ อันนี้ล่ะ ภูมิใจนำเสนอ บ่ได้อวดเด้อ แต่ตั้งใจ
มันเป็นผลของความสำเร็จของเรา
มากครับ มาก
ความตั้งใจ
มากเลย เราแค่คนเบื้องหลัง เอา
ว่าแต่บ่ขี้คร้านเนาะพ่อ
เอาพี่น้องครับ บัดนี้ยินดีกับบ่าวตุ้ยครับ เพิ่นได้รถใหม่พี่น้อง รถใหม่ รถใหม่ อันนี้เฮาก็อยู่หน้างานนะครับ อยู่หน้างาน กะพื้นที่กว้างครับ เดี๋ยวสิไปหาหม่องนอนใหม่พี่น้องครับ หาหม่องนอนใหม่ ฮ้อนอีหลี ฮ้อนโพดโพ ตายแล้ว หม่องอยู่หม่องเซาสิมีอยู่หม่องใด ข้างในขี่เข้าไปเมืองแล้วบ่ เราคือขี่ออกมาแล้ว โอ้ สิได้ขี่เข้าไปข้างในพุ้นล่ะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่นั่นละ กำลังลงคลิปอยู่